โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอนิเมะที่จะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่าชื่อไทยนะฮะก็คือสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกนะครับผมก็อย่างที่เรื่องได้บอกนั่นแหละเรื่องนี้เป็นแนวต่างโลกนะครับผมซึ่งเป็นต่างโลกที่เป็นนักฆ่านะไปต่างโลกนะครับปกติจะเป็นคนธรรมดาหรืออะไรพวกนี้โดนรถชนก็ไปอะไรประมาณนี้แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นสุดยอดมือสังหารที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับผมจะเป็นแนววิทยาศาสตร์ผสมกับแฟนตาซีนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยสำหรับคนที่ดูจบแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนื้อหาที่สปอยตัวอนิเมะแบบเต็มๆเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูเนื้อเรื่องมาก่อนเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมจะพูดแบบสำหรับคนที่รู้แล้วเท่านั้นอ่ะถึงจะเข้าใจอ่ะคือถ้าคุณมาดูเพื่อจะให้เข้าใจอ่ะไม่แน่นอนครับมันต้องเป็นคนที่ดูมาแล้วเท่านั้นนะครับผมโอเคเรื่องนี้เนี่ยจะดีหรือไม่จะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันในคลิปกันได้เลยครับผม เนื้อหาที่ผมจะพูดในคลิปเนี่ยจะเป็นการพูดถึงความรู้สึกของผมแล้วก็วิเคราะห์บ้างนะครับผมกับฉากนั้นๆที่ผมจะนำมาพูดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ทุกอันทุกฉากนะครับมันจะเป็นแค่อันที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับผมโอเคเรามาเริ่มฉากที่1กันเลยฉากแรกนะครับผมเป็นฉากเปิดเรื่องเลยนะครับผมซึ่งฉากนั้นเนี่ยจะเป็นการประมูลนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นประมูลทาสนั่นแหละก็จะมีการเปิดตัวละครนะครับผมก็จะเป็นการแนะนำตัวละครที่จะมีบทบาทมาในเรื่องนี้นะครับผมก็จะมีน้องทาร์ตน้องมาฮาน้องเดียแล้วก็ตัวของพระเอกเนี่ยที่มีชื่อว่าลูกนะครับผมในฉากนี้เนี่ยก็จะมีการโชว์ฉากแอคชั่นเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์การใช้ปืนนะครับแต่หลักๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนที่ดูฉากนี้มาเนี่ยมันต้องติดตราตรึงใจกับฉากโชว์กางเกงในของน้องทาร์ตแน่นอนครับสีเหลืองๆซึ่งเป็นการหยิบอาวุธของน้องนะฮะที่ซ่อนอยู่ในกระโปรงนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มจันตะวันแดงแน่นอนซึ่งฉากนี้ก็จะเป็นฉากลอบสังหารที่เรื่องมันเปิดให้เราเห็นนะครับซึ่งเขาบอกไว้ก่อนนะครับฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่จบแล้วทั้งหมดของเรื่องนะฮะก็คือเรื่องทั้งหมดจบแล้วเนี่ยฉากเนี้ยต่อตรงนั้นเลยฉากนี้ไม่ได้ค่อยมีอะไรมากจะเป็นโชว์การใช้ skill การใช้เวทมนต์ผสมประสานกับอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับให้เราเห็นว่าเรื่องเนี่ยจะดำเนินไปทิศทางไหนฉากต่อมานะครับผมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นฉากก่อนที่มันจะไปต่างโลกนะครับคือฉากที่พระเอกนี่ถูกสังหารนะครับผมโดยสังเวยชีวิตของผู้โดยสารบนเครื่องบินทั้งหมดนะครับเพื่อฆ่าพระเอกคนเดียวเลยฉากนี้ผมบอกเลยว่าโคตรโอเวอร์เลยอ่ะขอเท้าความก่อนแล้วกันก็คือหลังจากที่พระเอกเนี่ยมันทำภารกิจตัวเองเสร็จแล้วนะครับผมพวกรัฐบาลเนี่ยก็อยากจะฆ่าพระเอกเอามากๆเลยเพราะว่าตัวของพระเอกเนี่ยมันเรียกว่าดีมันเก่งแล้วมันก็เป็นภัยคุกคามต่อแบบองค์กรแบบเยอะมากผมคิดว่าพวกรัฐบาลเนี่ยมันน่าจะกลัวพระเอกครับมันก็เลยอยากตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นเองแต่พระเอกเนี่ยมันเป็นคนที่ระวังตัวแจมากเลยมันเลยไม่มีโอกาสให้รัฐบาลเนี่ยไปฆ่าพระเอกสักทีรัฐบาลเนี่ยเลยวางแผนนะครับโดยการเอาผู้หญิงไปล่อนะครับผมผู้หญิงเนี่ยก็คือเด็กฝึกงานของพระเอกนั่นเองนะครับผมที่ เรื่องในตอนแรกที่เขานำเสนอนะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับเขาเอาผู้หญิงเนี่ยมาให้เป็นภาระพระเอกนะครับให้พระเอกเนี่ยต้องขึ้นเครื่องบินมันจะมีช็อตนึงที่พวกรัฐบาลหรือคนที่จ้างพระเอกเนี่ยบอกว่าให้พาน้องเนี่ยไปส่งด้วยก็คือต้องขึ้นเครื่องบินโดยที่พระเอกก็ปกติมันก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันระวังตัวแจอย่างที่บอกอ่ะพอมันเห็นแบบเด็กคนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความรู้อะไรเลยด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการปูความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกและก็ตัวของน้องฝึกงานคนนี้เนี่ยนิดนึงนะครับนิดนึงผมเลยคิดว่าพระเอกเนี่ยมันคงคิดว่าตัวของน้องคนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์แล้วก็อาจจะจำอะไรผิดพลาดไม่รู้แหละก็เลยโอเคขึ้นไปด้วยแล้วกันไปส่งแล้วกันผมคิดว่าประมาณนี้นะคือมันยังไม่พอมันยังเอาชีวิตของผู้โดยสารเนี่ยมาเป็นตัวค้ำประกันให้พระเอกมันคิดว่ามันก็คงไม่ทำหรอกเพราะว่าแบบมีผู้โดยสารสัก50คนบนลำอะไรประมาณนี้มันคงไม่กล้าหรอกแต่ที่จริงมันไม่ครับมันยอมเสียสละทั้งหมดนั้นเพื่อฆ่าคนคนเดียวเลยฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากที่โหมันสื่อถึงความยิ่งใหญ่ของพระเอกมากเลยนะว่ามันมีผลกระทบต่อคนในวงกว้างมากๆคือผู้ที่มีอำนาจเนี่ยผมว่ามันน่าจะกลัวพระเอกเพราะว่าพระเอกไม่เก่งไม่มีอะไรแค่นั้นแหละฉากต่อมานะครับผมที่จะพูดถึงก็ไม่ไกลจากฉากเมื่อกี้หรอกมันก็เป็นฉากที่หลังจากที่พระเอกเนี่ยโดนสังหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถูกเทพธิดาเนี่ยเรียกไปนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยฉากนี้ที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือตัวของเทพธิดาเนี่ยมันดูมีพิรุธมากๆเลยซึ่งผมว่าใครดูมันก็น่าจะรู้นะมันมีพิรุธจริงๆอ่ะไปอีกฉากหนึ่งครับฉากที่น่าพูดถึงเนี่ยก็ควรจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือการฝึกฝนการพัฒนาการแนะนำโลกแนะนำตัวละครของเรื่องนั่นเองซึ่งที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยไปเกิดใหม่ในต่างโลกแล้วนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ต้องเริ่มศึกษาโลกนั้นว่ามีอะไรบ้างพระเอกเนี่ยก็โดนฝึกนะครับโดยการฝึกให้ใช้ธนูฝึกให้ใช้เวทมนต์แล้วก็พระเอกเนี่ยมันก็เอาความรู้ต่างๆจากชาติก่อนเนี่ยเรื่องวิทยาศาสตร์นะมาใส่กับโลกเวทมนต์นี้ด้วยนะครับผมก็มีอีกหลายๆอย่างที่เรื่องมันนำเสนอให้เราเห็นนะฉากที่5นะครับฉากนี้เนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยมันได้ฆ่าคนครั้งแรกในโลกใหม่นะครับผมขอท้าความก่อนละกันหลังจากที่พระเอกเนี่ยมันฝึกฝนอะไรต่างๆนานามาเยอะมากนะครับโดยพ่อพระเอกนั่นแหละพ่อพระเอกเนี่ยมันก็เลยให้พระเอกไปฆ่าคนครั้งแรกนะครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยมีโทษประหารอยู่แล้วฉากนี้เนี่ยในเรื่องเหมือนจะนำเสนอถึงการเป็นนักฆ่าของตระกูลของพระเอกมากๆเลยครับผมแล้วก็ผมคิดว่าพ่อมันเนี่ยจะลองดูว่าพระเอกมันจะมีความรู้สึกยังไงในการฆ่าคนนะครับพ่อมันไม่รู้หรอกมีแต่คนดูนี่แหละรู้ว่าพระเอกมันกลับชาติมาเกิดนะฮะซึ่งก่อนที่มันจะตายมันก็เป็นนักฆ่าด้วยก็ไอเรื่องแค่นี้มันคือสิวๆมากผมคิดว่าพ่อพระเอกเนี่ยมันก็คงแบบจะทดสอบพระเอกเฉยๆว่ามันจะกลัวหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันยังเด็กนะครับผมแต่จริงมันไม่เด็กแล้วล่ะก็สุดท้ายพระเอกก็ไม่ได้กลัวอะไรครับก็จัดการให้เราเห็นแบบ easy เลยนี่เนี่ยไม่ค่อยได้แสดงอะไรให้เราเห็นมากนอกจากสิ่งที่ตระกูลพระเอกมันต้องทำตลอดนะครับผมว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมเรื่องที่6หรือฉากที่6ที่ผมจะมาพูดคุยด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องทาร์ตนะครับผมซึ่งผมก็แบ่งย่อยๆไว้แล้วล่ะว่า moment เกี่ยวกับน้องทาร์ตมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เรียงนะครับผมโอเคงั้นเริ่มเลยฉากแรกที่เจอกับน้องทาร์ตอันนี้ข้ามไม่ได้แน่นอนมันเป็น moment ที่จะถูกต่อยอดในอีกช่วงหลังซึ่งผมไม่คิดว่าเขาจะนำตรงนี้มาใส่ด้วยเนาะตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมก็ตอนแรกเนี่ยที่ไปเจอกับน้องเนี่ยก็เพราะว่าน้องเนี่ยโดนครอบครัวทิ้งนะครับเพราะว่าไม่มีเงินที่จะเลี้ยงอาหารในบ้านก็ไม่พอ ข้าวก็ไม่มีก็เลยต้องแบบไล่น้องออกจากบ้านนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ดันไปเจอในระหว่างที่พระเอกกำลังล่าหมาป่า3ตัวอยู่นะครับผมในตรงนี้เนี่ยพระเอกมันก็คิดว่าเทพธิดาอาจจะนำพาให้พระเอกกับน้องทาร์ตเนี่ยมาเจอกันก็ได้นะครับผมก็พระเอกก็ได้ชักชวนน้องให้เข้ามาในตระกูลแต่ไม่ได้เข้าแบบเฉยๆนะต้องมาเป็นนักฆ่าด้วยกันเป็น mate ส่วนตัวด้วย ซึ่งน้องก็ไม่มีทางเลือกอะเนาะก็ต้องทำแต่ลึกๆแล้วเนี่ยน้องไม่ได้ทำเพราะว่าน้องหิวหรือน้องต้องการที่อยู่นะครับแต่เพราะว่าน้องเนี่ยรักผู้ชายคนนี้นั่นเองนั่นแน่หลังจากที่รับน้องทาร์ตมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นฉากที่เขาต้องโชว์ให้เราเห็นว่าเขาต้องฝึกอะไรให้น้องทาร์ตบ้างเหมือนกับฝึกพระเอกแต่เขาจะเล่าเป็นฉบับย่อๆนะครับผมก็อะไรที่พ่อพระเอกเนี่ยเคยสอนให้พระเอกหมดเนี่ยพระเอกก็จะมาสอนให้น้องทาร์ตซึ่งก็โอ้โหระแวดระวังมากเลยนะว่าถ้าน้องทาร์ตทรยศมาทำยังไงหรือแบบถ้าขายข้อมูลให้ทำไงคือแบบโอ้โหทุกอย่างมีอะไรรองรับมาหมดเลยไม่ใช่ว่าน้องทาร์ตใหญ่หรือแบบสวยอะไรอย่างนี้ก็แบบรับเข้ามาไม่ใช่นะฮะคือมันมองเห็นผลประโยชน์ณตรงนี้อยู่แล้วพระเอกเนี่ยมันจะชอบพูดว่ามันเหมือนมันได้หมากตัวหนึ่งมาหมากในกระดานอะไรทำนองนี้ผมบอกเลยว่าฉากที่เขาให้เราเห็นพระเอกกับน้องทาร์ตฝึกกันเนี่ยมันก็จะมีฉาก service แฟนๆนิดนึงนะฮะนิดนึงอ่ะนิดนึงแต่ดีดีอ่ะอันนี้ไม่ขอบอกแล้วกันว่าอะไรต้องไปดูเองนะฮะในตอนที่4นะครับผมแล้วก็น้องเนี่ยจะเป็นคนที่ใสๆนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบพูดคุยกับคนอื่นมากนักแต่ก็ทำหน้าที่ maid อย่างเต็มที่นะครับผมแล้วพระเอกมันก็บอกกับน้องทาร์ตว่าเอ้ยถ้าเวลาเหงาอะรู้สึกเหงาอะไรก็มานอนกับพระเอกได้นะซึ่งน้องก็ทำอย่างนั้นเป็นประจำครับผมก็คือการไปนอนกับพระเอกไม่ว่าตัวเองจะเหงาหรือไม่เหงาก็ตามนะฮะอันนี้คือส่วนตัวแล้วล่ะ <laughs> เรื่องนี้ส่วนตัวแล้วล่ะหลังจากนั้นเนี่ยฉากก็จะมีการให้เราเห็นตัวละครอื่นๆเดี๋ยวค่อยหยิบยกมาเล่าแล้วกันนะเอาของน้องทาร์ตให้จบก่อนนะครับผมคือมันจะมีจุดพลิกผันของน้องทาร์ตที่เรื่องเขาปูมาทั้งเรื่องเลยอ่ะก็คือฉากที่น้องโดนเทครับผมโอเคผมจะค่อยๆเล่าไปทีละ step แล้วกันนะเรื่องเนี่ยจะมีการปูเล่าความสัมพันธ์ที่น้องทาร์ตมีต่อพระเอกไม่ใช่พระเอกมีต่อน้องทาร์ตนะครับอย่างที่ผมบอกพระเอกเนี่ยมันคิดว่าน้องทาร์ตเป็นหมากตัวหนึ่งที่พร้อมจะเอาไว้ใช้หรือเอาไว้ทิ้งตอนไหนก็ได้นะครับผมแต่น้องทาร์ตไม่ใช่อย่างนั้นน้องทาร์ตเนี่ยมองพระเอกเหมือนเป็นคนผู้ชายคนหนึ่งมองเป็นคนที่รักคนหนึ่งเลยเรื่องราวมันมีอยู่ว่าครับผมในช่วงของนางเอกเนี่ยก็คือน้องเดียนะครับผมซึ่งการปูมา3คนแบบนี้คือมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเจ็บที่ต้องแสดงให้เราเห็นว่าพระเอกเลือกแล้วนะมันต้องมีคนแบบแสดงความรู้สึกเจ็บออกมาให้เราเห็นนะครับซึ่งผมชอบนะที่เขาเลือกน้องทาร์ตเพราะว่าเราได้ซึมซับกับน้องทาร์ตมาหลายตอนมากคือเริ่มตั้งแต่ตอน4อ่ะเริ่มแต่ตอน4ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็แบบตอนไหนไม่รู้ที่มันเป็นช่วงสุดท้ายน่าจะตอน11มั้งอันนี้จำไม่ได้นะฮะอ่ะก็คือตอนนี้เนี่ยพระเอกมันต้องไปช่วยน้องเดียเพราะมันมีสงครามกลางเมืองอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้รายละเอียดผมจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับผมคือพระเอกเนี่ยมันต้องวิ่งไปนะครับผมจากบ้านพระเอกไปบ้านน้องเดียเนี่ยมันต้องใช้พลังเยอะซึ่งพ่อพระเอกเนี่ยก็บอกพระเอกว่าการวิ่งไปเนี่ยมันใช้พลังงานเป็นอย่างมากในเรื่องก็คาดการณ์ว่าถึงพระเอกจะไปถึงพลังพระเอกก็น่าจะหมดก่อนแล้วน้องทาร์ตเนี่ยก็เลยอาสาที่จะวิ่งนำพระเอกไปก่อนนะครับผมในการใช้เวทลมในการคุมไว้อะเพื่อไม่ให้มีแรงเสียดสีกันอะก็ให้พระเอกวิ่งตามหลังมาคือน้องเนี่ยสุดชีวิตมากเลยอะน้องพยายามมากเอาจริงแทบจะไม่ไหวแล้วอะแต่น้องก็แบบเพื่อคนที่รักอะทำได้แล้วก็เรื่องอะก็มาเฉลยตรงนี้ครับว่าสิ่งที่พระเอกมันคิดอะน้องเขาก็รู้ว่าแบบพระเอกเนี่ยมันเอาน้องมาเป็นเบี้ยเอามาเป็นแค่หมากตัวนึงเอาไว้ใช้งาน ซึ่งน้องก็รู้เว้ยแต่น้องอ่ะเลือกที่จะโอเคฉันเป็นหมากให้คุณก็ได้แต่ฉันก็ขอรักคุณในแบบที่ฉันรักก็แล้วกันโอ้โหคือช็อตเนี้ยมันอาจจะไม่ impact มากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นอะไรมากแต่เท่าที่ผมดูนะเป็นช็อตที่น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะในเรื่องนะฮะช็อตที่น้องทาร์ตโดนเทเนี่ยอ่ะหลังจากที่น้องทาร์ตเนี่ยใช้พลังจนหมดแล้วเนี่ยผมก็นึกว่าพระเอกเนี่ยมันจะแบบไปปลอบไปอะไรเงี้ยคือไม่นะใครไปถามพลังหมดแล้วเหรออะไรเงี้ยเอาง่ายคือตอนนั้นอ่ะพระเอกไม่แทบจะไม่สนใจน้องเลยอ่ะเพราะว่ามันห่วงเมียหลวงมันอยู่อ่ะเมียหลวงฉันกำลังจะตาย <laughs> ต้องไปช่วยคือน้องทาร์ตก็อวยพรนะว่าให้ทั้งสองคนกลับมาพร้อมกันให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็ไม่สนใจอ่ะพอแบบโอเคไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคไปต่อแล้วกันนะเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยน้องก็ร้องไห้โฮเลยครับเพราะว่าความรู้สึกที่มันเก็บเอาไว้นานเนี่ยมันก็ได้เอ่อล้นออกมาจากการกระทำของผู้ชายที่เรารักนะฮะที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือพระเอกอ่ะมันชัดเจนแล้วว่ามันเลือกใครไงมันเลือกแบบน้องคนนี้แหละคือนางเอกไงแต่ว่าน้องทาร์ตนี่ไม่ใช่ไงก็แบบความรู้สึกที่มันมีอ่ะเนาะก็เลยแบบปลดปล่อยออกมานั่นเองตอนนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกมันเป็นตอนที่ผมดูแล้วผมรู้สึกมีอารมณ์ร่วมมากๆกับตอนนี้แล้วก็เป็นที่สุดแล้วล่ะของเรื่องนี้นะครับผมก็ เสียใจด้วยนะครับโอเคครับต่อมาฉากแล้วก็เรื่องที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับน้องมาฮานะครับผมตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมอวยที่สุดแล้วในเรื่องนี้เพราะว่าผมชอบ <laughs> ไม่มีอะไรมากผมชอบตัวละครที่มีทรงประมาณนี้นะครับผมอ่ะนิดนึงแล้วกันประวัติน้องมาฮาเนี่ยเรื่องได้นำเสนอว่าน้องเนี่ยเป็นคนนำเที่ยวนะในช่วงแรกที่เรื่องเปิดมานะครับผมแต่ในประวัติในช่วงหลังเนี่ยก็จะมีการเล่าเพิ่มเติมว่าน้องเป็นลูกสาวของสมาคมการค้าชื่อดังนะครับผมแล้วก็พ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ถูกอดีตมือขวาทรยศนะครับผมก็โดนฆ่าตายนั่นแหละครับน้องก็เลยกำพร้าเลยนั่นเองมันก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่เรื่องนำเสนอว่าน้องก็ทำงานอยู่ดีแหละก็โดนลักพาตัวไปนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นฉาก dark ๆอีกฉากหนึ่งในเรื่องนะครับที่เขานำเสนอให้เราเห็นในช่วงของน้องมาฮานะครับผมก็คือหลังจากที่ถูกลักพาตัวไปแล้วเนี่ยก็ถูกใช้งานนะครับผมถูกเอาไปขายตัวใช้เป็นแบบนางบำเรอให้แบบคนใหญ่คนโตอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบเพื่อนของน้องมาฮาเนี่ยถูกไปเปิดซิงแล้วก็กลับมาแล้วก็แบบทำเรื่อยๆอ่ะจนน้องไม่ไหวอ่ะน้องก็รู้สึกว่าเพราะฉันหน้าตาดีฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามีดหรือเอาอะไรนี่แหละมากรีดหน้าตัวเองให้มันดูแบบดูไม่สวยแล้วคนไม่อยากเอาอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจำเนื้อหาแบบละเอียดยิบไม่ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมจำความรู้สึกที่ดูในเรื่องได้เนี่ยคือโอ้โหคือมัน dark มากเลยนะมันหม่นมากเลยอ่ะคือเอาเด็กไปใช้งานเอาไปขายตัวโอ้โห แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับคนที่ถูกเรียกตัวไปเนี่ยก็คือน้องมาหานั่นเองเพราะว่าไปเข้าตานายทุนหรือใครสักคนที่อยากจะบำเรอเด็กที่อยากจะกระทำชำเราเด็กนะครับในจังหวะนั้นเองนะครับน้องก็ตัดสินใจว่าจะกรีดหน้าตัวเองเหมือนกันนะเพื่อแบบไม่อยากโดนอ่ะไม่อยากโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ในจังหวะนั้นเองครับคนที่มาช่วยน้องไว้ก็คือพระเอกนั่นเองอันนี้ต้องขออธิบายก่อนนะครับพระเอกเนี่ยได้เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะครับก็คือมันเป็นหลักการของนักฆ่าครับที่จะต้องมีชื่อปลอมหรืออีกตัวตนหนึ่งของเราอ่ะเพื่อจะเอาไว้ทำงานแทรกแซงอะไรพวกนี้หรือแบบงานลอบสังหารนะครับผมอ่ะณทีนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ปลอมตัวมาเพื่อที่จะมาซื้อพวกน้องไปทั้งหมดเลยนะครับซึ่งที่จริงมันก็มีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ไอ้พวกนี้แม่งก็อยากเอาน้องไปขายอยู่ดีอ่ะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ขายนะฮะตรงนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะมันไม่ค่อยมี นัยยะสำคัญอะไรมากที่มันจะมีนัยยะเนี่ยก็น่าจะเป็นหลังจากที่น้องเนี่ยโดนพระเอกรับมาเลี้ยงอีกแล้วนะฮะเหมือนน้องทาร์ตนั่นแหละก็เอาไปฝึกอีกแล้วแต่เสียดายฮะตอนนี้ไม่ค่อยเห็นฉากกับเหมือนน้องทาร์ตเลยอะแต่ไม่เป็นไรแต่ก็น้องก็แซบอยู่นะฮะทั้งชุดทั้งลีลาทั้งท่วงท่านะครับประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นประเด็นคือมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือเปลี่ยนจากอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงเลยอะจากที่คนที่แบบสดใสร่าเริงแล้วแบบพอไปฝึกมาปุ๊บก็กลายเป็นอีกคนนึงไปเลยโอ้โหซึ่งตรงนี้ก็ <laughs> น้องก็มีประมาณนี้นะครับคือบทของน้องเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีอะไรให้พูดเยอะมากก็น้องก็ชอบพระเอกเหมือนน้องทาร์ตนั่นแหละครับแต่อย่างที่บอกเขาเน้นน้องทาร์ตมากกว่านะครับผมอย่างที่ผมบอกไปในฉากเมื่อตะกี้เลยเพราะว่าถ้าไม่เน้นเนี่ยไอฉากนั้นของน้องทาร์ตอ่ะมันจะดูไร้ความหมายมากซึ่งก็โอเคมากกับตรงนั้นนะฮะฉากที่8หรือเรื่องที่8ที่ผมอยากจะพูดคุยกันนะครับผมก็คือน้องเดียนางเอกของเรื่องนั่นเองนะครับผม น้องเนี่ยเป็นอะไรที่รันทดมากๆเลยนะคือเป็นนางเอกที่รันทดอะรันทดที่นี้คือไม่ใช่รันทดเรื่องเนื้อเรื่องนะฮะรันทดตรงบทนี่แหละออกมาน้อยๆโอเคงั้นเริ่มพูดถึงน้องก่อนละกันผมขอเริ่มที่ฉากแรกนะฮะที่ตัวของพระเอกเนี่ยได้เจอกับน้องเดียก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยต้องการที่จะเรียนเวทมนต์นะครับผมพ่อพระเอกก็ได้จ้างให้น้องเดียนี่แหละมาเป็นอาจารย์สอนให้นะครับซึ่งการสอนเวทมนต์ก็เรื่องก็ไม่ได้เล่าอะไรมากก็มีแค่แบบพระเอกพัฒนาเวทมนต์กับน้องเดียจนให้เกิดเวทมนต์ใหม่ขึ้นมาอะไรทำนองเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากซึ่ง moment ก็มีบ้างไม่มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่พูดครับนางเอกบทน้อยน้อยผมไม่รู้นะมันแปลกๆมากเลยอะนางเอกมันบทน้อยกว่าเมียน้อย2คนนะน้องมาฮาที่แบบบทน้อยๆก็ยังเยอะกว่าน้องเดียอะคิดดูแล้วกัน <laughs> ถึงจะบอกอย่างนั้นนะครับแต่เนื้อเรื่องก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนะก็จะมีจุดหักเหของ2ตัวละครระหว่างพระเอกแล้วก็น้องเดียนะครับผมก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยโดนสั่งให้ไปฆ่าน้องเดียนั่นเองจากพ่อของพระเอกนะครับผมเรื่องราวเนี่ยประมาณว่าอันนี้ประมาณว่านะฮะบอกก่อนว่าผมจำเนื้อหาแบบเป๊ะๆไม่ได้นะเนื้อหาประมาณว่าคือมันมีสงครามกลางเมืองกันอะแล้วตัวของน้องอ่ะก็ไม่อยากให้มีสงครามก็เลยจะให้น้องเนี่ยไปแต่งงานกับอีกตระกูลนึงเพื่อจะให้มันสงครามมันจบนะครับแต่พอทูตเนี่ยมันเข้ามาเพื่อที่จะเอาตัวน้องเดียเนี่ยคนรับใช้ของน้องเดียหรืออะไรพวกนี้ผมจำไม่ได้ครับก็ไม่ยอมนะฮะก็เลยจะฆ่าไอ้ทูตเนี่ยที่มารับตัวของน้องเดียเนี่ยไปแต่ไม่ตายนะฮะพอไม่ตายปุ๊บมันก็มาจ้างพ่อพระเอกดิอันนี้ถ้าเนื้อหาผิดข้อมูลผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งพระเอกมันก็รับนะก็มีเหตุผลที่เขาพูดกันในเรื่องแหละแต่ผมจำง่ายๆเลยก็คือพระเอกอ่ะมันจะจัดฉากเหมือนแบบว่าเราฆ่าน้องเดียก็คือเอาศพปลอมไปแปลงสภาพให้เหมือนว่าน้องเดียตายแล้วแต่ที่จริงตัวจริงอ่ะยังไม่ตายทำนองนี้อันนี้ขอข้ามมาเลยมันจะมีช็อตหนึ่งที่พระเอกมันสู้กับบอสของเรื่องเอาไว้ก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่าอีกทีนึงเอาน้องเดียให้จบก่อนนะครับก็น้องเดียเนี่ย moment กับพระเอกเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับผมก็จะแบบในช่วงที่พระเอกเนี่ยมันต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรพวกนี้เพื่อแบบสร้างอีกตัวตนหนึ่งไว้เนี่ยมันก็มาหาน้องเดียทุกๆ1เดือนอะไรอย่างเงี้ยมี moment กัน2ต่อ2ซึ่งน้องทาร์ตกับน้องมาฮาก็รู้แหละเอามาฉากจบเลยหลังจากที่พระเอกสู้กันปุ๊บปั๊บปั๊บชนะแล้วเรียบร้อยก็มีฉากจูบสำหรับนางเอกนะฮะฉากจูบสำหรับนางเอกวงเล็บตัวใหญ่เลยนางเอก คืออันเนี้ยเรารู้ว่าเป็นฉากสุดท้ายแล้วใช่ไหม moment ตรงนี้มันก็ไม่สุดท้ายสุดนะสุดท้ายสุดเนี่ยก็เป็นได้แค่พี่น้องครับ คือมันต้องปลอมตัวน้องเดียเปลี่ยนชื่อด้วยเหมือนพระเอกรับมาเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยเป็นแค่พี่น้องแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่า2คนนั้นยังมีสิทธิ์ใช่ป่ะเนี่ยไม่รู้อะ ฉากที่ 9 เป็นอันสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดในคลิปนี้คือฉากที่พระเอกมันสู้กับบอสนั่นแหละในฉากสุดท้ายนะครับขอเท้าความก่อนละกันตัวของน้องเดียเนี่ยคือมีพลังเวทเยอะแล้วก็มันมีสงครามกลางเมืองเขาเลยอยากได้ตัวน้องเดียแต่น้องเดียแบบไม่ให้ตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ก็คือตัวของพวกองครักษ์หรืออะไรพวกเนี้ยไม่ให้ตัวน้องเดียไปมันก็เลยเกิดสงครามมันขึ้นนะครับในฉากสุดท้ายเนี่ยมันเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยมันลอบสังหารตัวละครตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นบอสของเรื่องที่มีชื่อว่าเซตานต้าแมกเนสนะครับผมกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์หอกวิเศษเกโบนะครับผมโดยพระเอกเนี่ยมันลอบสังหารโดยการใช้ขีปนาวุธนะครับผมก็งงอยู่นะไอ้ขีปนาวุธนี่เขาเรียกว่าลอบสังหารเปล่าวะก็อาจจะใช่แล้วเนาะลอบสังหารคือให้อีกฝ่ายไม่รู้ตัวอาจจะเป็นการลอบสังหารที่เอิกกระเลิกไปหน่อยในเรื่องเนี่ยพระเอกมันบอกเลยว่าถ้าสู้ตัวต่อตัวสู้ตรงๆอ่ะแพ้แน่นอนมันต้องลอบสังหารแต่ในเรื่องมีเหตุผลของมันนะครับผมว่าพระเอกมันใช้ขีปนาวุธได้ยังไงสร้างได้ยังไงหรือทำให้มันยิงลงมาตรงเป้าได้ยังไงในเรื่องเนี่ยมีบอกไว้หมดจดเลยแต่ว่าข้อเสียของตอนสุดท้ายเนี่ยอันนี้ว่าจะไปพูดในรีวิวแต่พูดนิดนึงแล้วกันก็คือมันไม่มีความท้าทายการสู้บอสแบบว่า easy อ่ะคือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ easy ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในเรื่องก็จะมีการเฉลยทุกอย่างที่พระเอกทำที่แบบเรางงๆว่ามันทำทำไมวะทำอะไรอ่ะสุดท้ายมันก็มาเฉลยในตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการลอบสังหารครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือการเอาขีปนาวุธยิงใส่คนคนหนึ่งนี่แหละถ้าสุดท้ายไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงมากอ่ะมันก็แค่แบบพระเอกมันคำนวณแล้วก็แบบลอบสังหารไอ้นี่ก็จบซึ่งลืมบอกไปนะว่าในเรื่องอ่ะเทพธิดามันเหมือนว่าจ้างให้พระเอกไปเกิดใหม่แล้วก็ไปฆ่าผู้กล้านะครับผมซึ่งผู้กล้ายังไม่ได้ออกมาเลยเว้ยออกมาแค่แวบเดียวของตอนจบอ่ะอันนี้ทำเหมือนแบบจะมีต่อใช่ปะไม่รู้อ่ะแต่มันแบบออกมาแวบเดียวแล้วก็จบอ่ะคือตรงนี้ผมก็ไม่รู้อะไรของมันนะแต่เท่าที่รู้คือง่ายเกินในความคิดผมนะอย่างน้อยๆก็ให้สู้กันสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีสู้กันแบบปะทะดาบแล้วก็แบบว่าให้มันชะล่าใจปล่อยท่าไม้ตายอันติแล้วให้ตัวมันอยู่กับที่อะไรเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกผมนะแต่ในเรื่องมันก็มีเหตุผลทุกอย่างที่มันทำอ่ะมันมีผลรองรับของมันอยู่แล้วโอเคพูดมากไปกว่านี้ผมว่าเข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยนะครับผมเหมือนเดิมขอพูดเนื้อเรื่องก่อนเนื้อเรื่องเนี่ยมีการเล่าเรื่องที่เป็นไปเป็นมาดีนะชัดเจนนะครับผมในด้านของบทบาทของตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยก็มีการผูกเรื่องผูกความสัมพันธ์ของตัวละครได้ดีแล้วก็ชัดเจน อีกแล้วครับผมทั้งตัวละครหลักตัวละครรองนะครับผมมีความสมเหตุสมผลภายในเรื่องคือการกระทำต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องอ่ะมันมีเหตุผล support ทุกอย่างครับผมการเล่าเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเส้นตรงนะครับแต่ไม่เส้นตรงซะทีเดียวคือเรื่องนี้มันจั่วตัวเองว่าเป็นนักฆ่าเป็นมือสังหารเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีฉากให้แบบให้เราเห็นช่วงฉากฝึกฉากไปสังหารคนอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็มีแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ที่ผมชอบเลยเนี่ยคือการเป็นนักฆ่าที่ตรงตามตำราเป๊ะๆมากๆคือนักฆ่าที่เราเคยดูมาเป็นยังไงคือเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแต่ก็แฟนซีหน่อยก็คือมันมีเวทมนต์มาช่วยไงมันก็อาจจะแฟนซีหน่อยอาจจะไม่ได้เห็นตัวของพระเอกไปปลอมตัวเข้าไปทำนู่นทำนี่นะฮะทั้งที่ในเรื่องเนี่ยมันมีฉากที่พระเอกเนี่ยมันไปปลอมตัวมันไปทำตัวตนใหม่เพื่อที่จะไปลอบสังหารอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่มีให้เห็นนะส่วนมากมันก็ยิงจากระยะไกลอยู่ดีอะซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าตินิดๆก็ได้นะครับผมแต่ก็ถ้าเป็นนักฆ่าจริงๆอะมันควรที่จะเป็นแบบแนว stealth แนวลอบเร้นบุกเข้าไปฐานเพื่อจะสังหารหรือไม่ก็เจอคู่ปรับที่มีความรู้ความสามารถที่ใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเรื่องไม่มีเลยนะในเรื่องไม่มีเลยก็คือพระเอกมันเก่งเกินอะคือเรื่องเก่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของแนวต่างโลกนะแต่มาใช้กับแนวลอบสังหารไม่ค่อยได้ผมว่าถ้าจะให้เรื่องมันสนุกอะมันก็ต้องมีคนที่พอปะมือกับพระเอกได้อะคือถ้าให้พูดอะลองนึกถึงจอมโจรคิดครับที่มันจะไปขโมยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจากตำรวจเนี่ยจอมโจรคิดเนี่ยจะมีการบอกตำรวจไว้ก่อนว่าเขาจะไปขโมยสิ่งนี้นะความน่าสนุกก็คือมันจะไปขโมยยังไงอะมองในมุมมองเดียวกันเลยนะว่าอ้าวแล้วถ้าจะไปสังหารคนโดยที่มีคนเก่งๆอยู่รอบๆกายเป็นบริการอะไรเงี้ยคือเขาจะไปสังหารยังไงด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่าดูมากเลยนะแบบจะใส่ยาพิษก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีแบบเวทมนต์ตรวจเช็คอะไรทำนองเนี้ยว่าอย่างที่บอกการเป็นนักฆ่าเนี่ยคือมันตรงตำราเป๊ะๆเลยแต่ว่าหลังจากที่เป็นนักฆ่าแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีฉากอะไรโชว์ให้เราเห็นว่ามันเป็นนักฆ่าเท่าไหร่อ่ะถึงเรื่องจะดูสนุกใน 6-7 ตอนแรกนะครับกับการปูปัญหาของตัวละครแต่ในช่วงหลังมาเนี่ยความท้าทายอย่างที่บอกมันเริ่มลดหายไปทีละนิดทีละนิดจนความตื่นเต้นเนี่ยก็เริ่มจะไม่มีเลยคือในเรื่องเนี่ยก็จะให้เราเห็นฉากสังหารแค่แบบคนกระทำความผิดเป็น คนติดสินบนหรือเป็นคนที่ลักลอบทำนู่นทำนี่แบบผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีเก่งๆให้เราเห็นก็แค่ตอนสุดท้ายที่สู้กับเซตันต้าคืออันนั้นอ่ะมันแทบมันไม่เรียกว่าสู้อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้แบบปะอะไรกันเลยอ่ะจะเรียกว่าลอบสังหารมันก็กระไรอยู่ไอ้การเอานิวเคลียร์ไปยิงนี่มันคือการลอบสังหารใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้ไอ้ตรงนี้ คืออุปสรรคที่เรื่องมันให้มามันไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยอะอุปสรรคที่เรื่องให้มาก็คือผู้กล้านะครับก็เข้าใจแหละว่าผู้กล้ามันต้องไปฆ่าจอมมารก่อนมันพระเอกมันถึงจะไปสังหารได้แต่ไม่มีปูมาเลยอะว่าอาจจะไม่ใช่แบบตัวคนแต่อาจจะเป็นข้อความก็ได้แบบกล้าทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนี่มามันแบบมันดูให้เรื่องแบบปะติดปะต่อกันขึ้นเรื่อยๆนะผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปนำเสนอภาคต่อไปหรือเปล่าคือไม่รู้จะพูดไงพวกพระเอกมันทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับมันง่ายแบบง่ายง่ายง่ายจนไม่มีความท้าทายอะก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้มันไม่มีคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับพระเอกเลยในจุดนี้ผมว่ามันเป็นข้อเสียอย่างมากเลยนะเพราะว่ามันดูไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่จดจ่อกับตัวละครหรือไม่ได้อวยตัวละครไหนเนี่ยมันแทบจะไม่อยากดูต่อเพราะว่าความท้าทายในเรื่องมันไม่มีครับถึงคุณจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเหตุมีผลทุกอันมีเหตุผลในการรองรับทุกกิริยาบถที่เขา แสดงออกที่เขาทำแต่ไอ้สิ่งนั้นน่ะถ้ามันไม่มีความท้าทายอ่ะมันก็ดูจืดไปเลยนะคือคุณมีเหตุผลมารองรับในการทำอ่ะแต่ว่าพอมันทำแล้วมันดูจืดอ่ะมันเลยพอดูรวมๆแล้วเนี่ยมันออกจะน่าเบื่อไปหน่อยไอ้ฉากที่พระเอกเนี่ยฆ่าบอสสุดท้ายก็ดีนะครับกับการที่เอาขีปนาวุธเนี่ยยิงจากวงโคจรโลกลงมาเนี่ยคือถามว่า make sense ไหมกับการยิงครั้งเดียวตายอ่ะก็ make sense นะคือถ้ามึงโดนขนาดแล้วมึงไม่ตายอ่ะก็เก่งเกินแต่ที่เหลือเชื่อกว่านั้นพระเอกอยู่ใกล้ขนาดนั้นมันยังไม่ตายอ่ะอันนี้ก็เหลือเชื่อมากถึงจะมีเวทป้องกันก็ถึงเรื่องมันจะมีบอกว่าพระเอกมันต้องไปฝึกนู่นฝึกนั่นฝึกนี่มาก่อนฝึกยิงมาก่อนมันถึงจะเข้าเป้าเป๊ะส่วนตัวผมก็ไม่ได้มองว่านี่มันเป็นการลอบสังหารซะทีเดียวบทตัวร้ายที่ปูไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ว่ามันควรค่าแก่การที่โดนไอ้ขีปนาวุธลูกเดียวแล้วก็แบบเพื่อให้มันจบเกมอ่ะคืออยู่ๆมันก็มานะตอนนั้นน่ะแล้วก็ตายนะตอนนั้นน่ะ งานภาพในเรื่องนะครับผมก็ถือว่าจัดอยู่ในมาตรฐานอยู่นะตัวละครเนี่ยเวลาอยู่ใกล้กล้องก็สวยหล่อกันทุกคนนะครับผมแต่เวลาอยู่ไกลไกลกล้องเนี่ยมันก็จะแบบเผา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 ไปนะครับผมก็ธรรมดา <laughs> นิดนึงนิดนึงในเรื่องก็จะมี 3D ปนอยู่ด้วยนะครับผมที่หลักๆก็จะเป็นตอนที่พระเอกมันไปช่วยเดียนั่นแหละแต่ว่าที่เขาใช้ประจำในเรื่องก็จะเป็นพวกใช้พวกเป็นวัตถุนะครับเช่นยานพาหนะอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้มากแต่ที่จะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือไปอยู่ในฉากสุดท้ายซึ่งอาจจะมีคนชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยมาตรฐานของทุกวันนี้ก็แค่ไม่เป็นดินน้ำมันก็พอแล้วแต่ในอนาคตเนี่ยควรจะดีขึ้นแหละเพราะว่าในปัจจุบันนี้เรื่องที่เอา 3D มาใช้เนี่ยแล้วก็ทำดีมากๆเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลยส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีบ้างที่เขาแบบลืมใส่อย่างเช่นตัวละครที่เลือดออกไอ้พอตัดอีกฉากนึงมาเลือดหายอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็มีบ้างด้านเพลงดนตรี sound ประกอบนะครับผมก็จัดอยู่ในระดับที่โอเคไม่ขัดใจกับฉากนั้นๆที่เพลงเขาประกอบขึ้นมานะ sound ประกอบเนี่ยทำหน้าที่ของมันได้อยู่นะครับก็คือไม่ขัดอารมณ์ไม่ดูโอเวอร์ไม่ดู drop กว่าภาพอะไรพวกนี้คือมันไปตามอารมณ์ของมันได้เลยแต่ในการที่ดึงให้สุดไหมก็ไม่สุดนะมัน sound เพลงมันไม่ได้ epic อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่อย่างที่บอกโอเคนะครับอยู่ในระดับที่โอเคฟังแล้วไม่ขัดใจประมาณนั้น sound เพลงเนี่ยเขาจะเน้นไปทางอารมณ์ประจนภัยการเติบโตของตัวละครอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับผมพวก sound dark dark sound หม่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกว่า sound เนี่ยมันเน้นพวกแนวประจนภัยเพราะฉะนั้น sound จริงจังที่มันแบบเหมือนแบบฟังแล้วเรื่องมันจริงจังอ่ะมันจะน้อยลงนะครับผมที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ OP มานะเพลง OP มันฟังแล้วสนุกนะครับลองไปฟังดูได้นะฮะบอกเลยว่า OP นี่ไม่หักสักคะแนนถึงในภาพเนี่ยอาจจะมี spoil บ้างเล็กๆน้อยๆ spoil ตัวละครนั่นแหละเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ spoil เนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นนะฮะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับผมก็มาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับเนื้อเรื่องเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันมีจุดที่ดูแล้วมันน่าเบื่ออยู่นะครับถึงเรื่องเนี่ยจะมีการ support เหตุผลในเรื่องอยู่เยอะแทบจะทั้งเรื่องเลยแหละแทบจะทั้งเรื่องเลยแต่ก็อย่างที่บอกความท้าทายมันหายไปที่ทำมามันก็ดูแล้วมันก็ไม่สนุกนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สนุกเลยนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยเรื่องมันมาแนวจริงจังเนี่ยพอมันขาดความจริงจังไปขาดอุปสรรคในการดำเนินเรื่องไปเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องเนี่ยมันดู drop ลงไปมากเลยผมให้คะแนนเนื้อเรื่องอยู่ที่ 5.5 คะแนนครับผม ส่วนงานภาพนะครับงานภาพก็อย่างที่บอกโอเคไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีก็ในระดับที่มาตรฐานของทุกวันนี้ผมให้อยู่ที่5คะแนนครับผมดนตรีซาวประกอบนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่า drop อยู่นะสำหรับผมเนี่ยถือว่า drop อยู่แต่เพราะคะแนน OP นะฮะเอาไป4เต็ม10คะแนนครับผมคะแนนโดยรวมนะฮะของอนิเมะสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกนะครับผมให้อยู่ที่ 4.8 คะแนนครับผมอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะที่คนที่ไม่ชอบดูอนิเมะจริงจังมากๆเนี่ยก็ดูได้แต่คนที่ชอบดูจริงจังเนี่ยก็อาจจะไปดูก็ได้นะไปดูก็ได้มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่พอผมมานั่งวิเคราะห์นั่งให้คะแนนเนี่ยมันก็เลยออกมาประมาณนี้อย่างที่บอกส่วนตัวผมเนี่ยที่มันยังดึงผมยังดูอนิเมะเรื่องนี้ได้เนี่ยเพราะอวยตัวละครแล้วก็อยากเห็นน้องๆเนี่ยเติบโตไปได้ด้วยดีนะฮะก็เลยติดตามซึ่งปูมาเหมือนมีภาคต่อนะก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่านะครับกับเรื่องนี้สำหรับใครที่มีความคิดเห็นที่ต่างออกไปจากผมหรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พูดคุยกันได้ว่าฉากนี้เป็นยังไงหรือจะมีเรื่องที่อยากพูดคุยในฉากที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่างนะโอเคก็สุดท้ายนี้นะครับผมสิ่งที่คุณได้ยินในด้านรีวิวหรือความคิดเห็นของผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ออกมาจากแค่หัวของผมเท่านั้นนะฮะมันอาจจะไม่ดีสำหรับผมแต่มันอาจจะดีสำหรับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่รู้ถ้าอยากจะรู้เนี่ยต้องไปดูด้วยตาคุณเองนะครับว่ามันใช่อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาดูเข้ามารับฟังกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามผมด้วยแล้วก็ใครที่ต้องการโดเนทช่องทางเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับเอาไว้ให้หมดแล้วสะดวกทางไหนก็ทางนั้นละกันนะครับผมโอเคคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ